สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ก็สามารถที่จะดูประกอบกันได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวงภาพรวมการงานการเงิน เป็นเรื่องทั่วๆไปแล้วก็มีไพ่พลังเลขโชคลาภด้วยนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ค่ะเรามาลุ้นกันนะ อาจารย์เป็นตัวแทนขอให้ไพ่ออกมาได้แม่นยำตามเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมของชาวสิงห์ อาจารย์จะเลือกไพ่สิบสองใบ พลังงานใบที่หนึ่งค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้ามีไพ่ขยายที่ดีนะคะ ก็จะมองไปในแง่ของดีเนี่ย ไพ่ขยายดีนะคะ ไพ่สิบ ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เดทมันหมายถึงการจบ ของปัญหาต่างๆ นานาในปีที่ผ่านมาได้ ในเรื่องราวที่ผ่านมาได้นะคะ แล้วเกิดสิ่งใหม่ๆดีขึ้น ไพ่สิบถ้วยคือความสุข เห็นไหมคะ เป็นไพ่ family ที่อบอุ่นเนาะ เรื่องราวต่างๆ มันได้คลี่คลายลงไปนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น ไพ่ Justice เพราะนั้นเห็นไพ่เสียแล้วอย่าเพิ่งตกใจอาจารย์บอกเลยนะ ยกเว้นว่ามีไพ่เสียขยายก็อาจจะแปลเสียนะจ๊ะ อ่า อัศวินไม้ แปดถ้วย อ่า หนึ่งเหรียญ สามถ้วย อัศวินดาบ เก้าดาบ เด็กถือไม้ ไพ่สี่ดาบ แล้วก็ไพ่ The Hermit อ่าไพ่ขยายด้านหลังลัคนาเป็นตำแหน่งสรุปเป็นไพ่ พระฤาษีนะคะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแน่นอนถึงแม้จะมีปัญหาอยู่ก็แล้วแต่นะคะอาจารย์ขอเคลียร์ไพ่ที่เป็นประเด็นปัญหาคุณก่อนนะหนึ่งบางท่านนะคะชาวราศีสิงห์ถ้าท่านมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามท่านจะเจอหมอที่ดีหมอที่มีความสามารถนะคะไพ่ The Hermit นะคะรักษาอาการนั้นได้คลี่คลายและจบลงในสิ่งที่คุณเครียดอยู่นะคะไพ่ตำแหน่ง อ่าสุภะ ตำแหน่งสุภะนะคะเป็นตำแหน่งที่ตีโกนเนี่ยมันสื่อถึงจิตใจเราได้ด้วยนะคะแต่อาจารย์มองคุณเครียดคุณคิดมากคุณกังวลนะคะในตำแหน่งสุขภาพมรณะเป็นอัศวินดาบอาจารย์เลยต้องพูดเรื่องนี้ก่อนถ้าใครมีปัญหาอะไรพวกนี้อยู่นะคะหนึ่งประเด็นแรกเป็นเรื่องของสุขภาพ คุณจะเจอหมอดีรักษาหายนะคะคุณจะดีขึ้น สองนะคะ คุณอาจจะผ่านเรื่องราวที่ ผ่านมาอาจจะเจอบางท่านอาจจะเจอเรื่องของญาติผู้ใหญ่มีปัญหาหรืออะไรเนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปนะคะหรือ เจอเรื่องของการฟ้องร้องคดีความก็ได้นะคะในตำแหน่งสุภาพเป็นไพ่พลังงานเก้าดาบขยายด้วยตำแหน่งเสียก็คือมรณะเป็นอัศวินดาบเห็นไหมมีการสู้คดีการมีการฟ้องร้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ผ่านมา เป็นเรื่องของ มีปัญหาการปะทะอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีไพ่คลี่คลายไพ่เดทขยายด้วย The Hermit นะคะก็เลยแปลว่าปัญหามันจบลงโดยที่ คุณจะมีความสุขมากขึ้นในปี สองห้าหกห้าในเดือนมกราคมได้เพราะปัญหามันคลี่คลายนั่นเองนะคะอาจารย์ขอเคลียร์พลังงานตรงนี้ก่อนต่อไปค่ะในเรื่องของงานนะคะ งานนะในตำแหน่งการงานของคุณเนี่ยเป็นไพ่ Page of Wands มันแปลว่าคุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางท่านอาจจะมีเกณฑ์แบบปีที่แล้ว บริษัทนะคะ เลิกกิจการเนี่ยไพ่อย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นได้นะคะบางบางที บริษัทเขาเลิกกิจการเรา เราออกจากงานเรารีแลกซ์พักผ่อนนะคะไพ่สี่ดาบเนี่ยนะเราว่างงานอยู่เดือนมกราคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ละนะคะหลังจากที่เราพักผ่อนไปนะคะเราก็จะเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังแปลถึงการ เบรกในแง่ของ นอกจากการพักในแง่ของการ บริษัทเลิกกิจการแบบนั้นแล้วก็ยังแปลว่าการโยกย้ายงานด้วยตัวคุณเองได้ด้วยเหมือนกันคุณอาจจะเบื่อในสิ่งเดิมๆที่มันทำแล้วมันยังไงมันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของตำแหน่งสุภาพความก้าวหน้า นะบางท่านก็อยากที่จะทำอะไรที่มันทำแล้ว ได้ พลังงานของการแสดงออก มี action ของความสามารถคนเราทำงานคือต้องได้ทำนะคะไม่ใช่ว่าทำเพื่อกินเงินเดือนใครเนาะคือทำเพราะได้ได้แสดงความสามารถของตัวเองนั่นแหละเนี่ยคุณจะเป็นอย่างนั้นนะในเดือนมกราคมคุณจะได้มีพลังในแง่ของการทำงานได้ใช้ความสามารถของตัวเองถือว่าดีนะ การเริ่มต้นงานใหม่การไม่ว่าจะ การถูกให้ออกจากงานเนื่องจากบริษัทไปไม่ไม่รอดหรือแม้กระทั่งเราย้ายเพราะว่าที่เก่าไม่เติบโตเราก็จะได้ที่ใหม่ดีนะคะมีความมั่นคงตำแหน่งความมั่นคงที่จะมองเนี่ยก็คือตำแหน่งพันธุ ก็คือเป็นไพ่อัศวินไม้ที่เล็งกับตำแหน่งกัมมะอยู่นะคะอาจารย์เลยมองตำแหน่งเนี้ย มันเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าถ้าเป็นโหราศาสตร์เขาเรียกว่าตำแหน่งแกนราศีเนาะตำแหน่งหลักนั่นแหละค่ะ ก็เลยมองว่าคุณจะมั่นคงในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้อย่างแน่นอนนะคะหรือกรณีคุณมีธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะแปลว่าธุรกิจบางอย่างที่คุณทำมาจากปีที่แล้วมัน เฮ้ยมันไม่ทันสมัยแล้วมันไม่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้เนี่ยคุณก็สามารถที่ ที่จะปล่อยมันได้นะอาจารย์มองคุณปล่อยมันเพื่อคุณจะทำอะไรใหม่ๆที่มันดีกว่าที่ตอบโจทย์ ไปได้ได้กว่าบางครั้งเราเสียดายเราก็เก็บมันไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็ยิ่งเป็นการถ่วงหรือดึงเราลงทำให้เราแทนที่จะไปได้ดีกว่านี้มันทำให้มันมันเป็นการดึงนะคะดึงทำให้เราเหนื่อยกับการที่จะ ใช่อดีตที่ผ่านมาก่อนนะโน้นมันอาจเคยทำเงินทำให้คุณ success ทำให้คุณร่ำรวยด้วยตัวมันแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะโลกเรามันก็เปลี่ยนโลกก็หมุน สังคมเทคโนโลยีอะไรหลายอย่างมันเปลี่ยนไปเราจะมาใช้วิธีการเดิมๆมันไม่ได้นะคะทุกวันนี้คนเราต้องตาม ตามสมัยเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างทุกวันนี้ใครขายของถ้าคุณแค่ขายของธรรมดานะคุณไม่มีการออกสื่อไม่ไม่ทำให้คุณมีตัวตนในสื่อเนี่ยอาจารย์มองว่ายากนะ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตาม รูปแบบใหม่ให้ทันน่ะ นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยตรงนี้มันไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็ยอมสละมันซะ นะคะเพื่อที่เราจะเริ่มใหม่แล้วมันมันดีขึ้นมันตอบโจทย์ในในเรื่องของเงินเรื่องของรายได้ที่มันเยอะขึ้นอยู่แล้วเนี่ยนะคะในตำแหน่งสหชาติ Justice อ่ะมันคือการตัดสินใจได้ด้วย การตัดสินใจแบบเด็ดขาดมีเหตุมีผลเพราะว่านี้เขาเรียกว่าตำแหน่ง โยกถึงลัคนาเห็นไหมคะอาจารย์ก็จะแปลภาพรวมว่าคุณตัดสินใจไปเลยนะคะชาวราศีสิงห์คนไหนที่มีเหตุการณ์เหมือนที่อาจารย์พูด คุณสามารถเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตคุณได้เลยมันถูกต้องและชัดเจนได้อย่างแน่นอนนะ ตัดสินใจลงมือทำคือคำตอบนะคะโอเคต่อไปค่ะในเรื่องของการเงินก็บอกแล้วว่าเดือนมกราคมเงินปังนะคะ การเงินปังค่ะนะคะเพราะว่าสิบถ้วยเนี่ยมันคือความอุดมสมบูรณ์มันไม่ได้แปลว่าอุ้ยถ้วยไม่ใช่เงินไม่เกี่ยวนะคะเราต้องดูว่าไพ่อ่ะมัน สื่อถึงความหมายอะไรมันสื่อถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์แล้วหมายเลขสิบมันก็เต็มสิบอยู่แล้วในไพ่แต้ม เพราะฉะนั้นเงินมันก็ต้องเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตที่คุณจะได้รับบางคนอาจจะได้รับ เงินอ่าเงินตกเบิกเงินมรดกเงิน อะไรก็ยังได้นะคะแล้วอาจจะเป็นเงินจากการค้าที่จะเริ่มใหม่ๆในปี หน้าก็คือในเดือนมกราเพราะเราพูดเดือนมกราสองห้าหกห้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการเอ่อเขาเรียกว่าการขยับขยายการสื่อสารการติดต่อการเจรจานะคะในความหมายคำว่าสหชาติที่เป็นไพ่ justice อ่ะ คุณจะต้องใช้ เขาเรียกข้อมูลที่มันเด็ดขาดชัดเจนนะ การดีเทลรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะในการติดต่อกับลูกค้าเนี่ยมันจะเป็นผลประโยชน์กับกับคุณหรือถ้ามันมีในแง่ของกฎหมาย ความถูกต้องมันก็คือต้องถูกต้องเท่านั้นนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจ การติดต่องานการที่จะทำให้ตัวเองได้อะไรรับมาเยอะๆเนี่ยมันก็คือมันจะต้องมีดีเทล รายละเอียดของตัวสินค้าเนี่ยเยอะๆอย่างคุณเป็นเซลล์เนี่ย อะไรที่คุณไม่รู้คุณต้องไปเรียนรู้ในการนำเสนอสินค้ากับลูกค้าคุณต้องตอบเขาได้ให้มันเคลียร์ก็คือไพ่ใบนี้นะคะ โอเค ในตำแหน่งคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะหรือตำแหน่งครอบครัวก็รักใคร่สามัคคีกันดี นะคะและตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเนี่ยอาจารย์ดูมีเจ้าพ่อกวนอูก็ได้เนาะ มีองค์เทพ นะคะคือถ้าบางบางท่านอาจจะบอกทำไม อาจารย์ไม่พูดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกคนมีอยู่แล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราเป็นชาวไทยนับถือศาสนาพุทธ แต่นะคะในเรื่องของโชคลาภเนี่ยอาจารย์มองว่าพลังงานเทพจะช่วยได้เนี่ยคุณก็บูชาไป ที่คุณทำนะถูกต้องแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยเราทำเนี่ยถูกต้องหรือยังคนที่ตอบเราได้ดีที่สุดตัวเราแล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ ความเป็นอยู่ดีขึ้น การงานดีขึ้นอะไรหลายอย่างมันเปลี่ยนนั่นแหละถือว่าคุณทำถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนในตำแหน่ง บุตะเนี่ยที่อาจารย์พูดเนี่ยแหละว่าการลงทุนบางอย่างคุณอาจจะไม่ทำอะไรเดิมๆคุณเห็นไหมล่ะ การเดินละจากสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์เราอะ เนี่ย หรือแม้กระทั่งใครมีความรักที่มันเป็นความรักแล้วไม่ตอบโจทย์นี่ก็ทิ้งได้เหมือนกันนะ เรานะทิ้งเขาไม่ใช่เขาทิ้งเรา <laughs> อาจารย์พูดประมาณนั้นเลยนะอืมเราตัดสินใจจบได้ในสิ่งที่ ที่มันไม่เป็นประโยชน์กับตัวเรานั่นแหละคนเราต้องต้องรักตัวเองนะ ถ้าเรารักตัวเองอ่ะพลังงานดีๆมันเข้ามาแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเศร้าเรา อุ้ยคิด แต่เรื่องเก่าๆเรื่องที่มันจบไปแล้วตั้งตั้งนมตั้งนานก็ยังเอามาคิดอยู่นั่นน่ะมันมันก็จะไม่พัฒนาไปในทางที่ดีได้เนาะตำแหน่งบุตตะก็เลยมองว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาในชีวิตที่มันทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยวไม่มีพลังอ่ะนะคะตัดมันออกไปให้หมดดีลีทมันออกไปให้หมดนะไพ่บอกงั้นนะ เอ่อถ้าความรักก็เหมือนกันถ้าอดีต เราทุ่มเทกับเขาเต็มที่แล้วนะเขาไม่เขาไม่ใส่ใจเราเขาไม่เห็นค่า เราต้องกลับมาเห็นค่าตัวเองเริ่มต้นใหม่ได้อาจารย์บอกงี้เลยนะอ่ามันอาจจะไม่ได้แปลว่าเดือนมกราคุณมีคนใหม่ซะทีเดียวแต่คุณอย่างน้อยใจคุณน่ะ ใจคุณอ่าต้องมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาก่อนนะคะอาจารย์มองนะแล้วสิ่งใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมในตำแหน่งอริเป็นหนึ่งเหรียญน่ะปัญหาอุปสรรคนั้นมันจะมีสิ่งใหม่ๆก้าวเข้ามาหาคุณเองนะคะ และถ้าบอกศัตรูอ่ะตำแหน่งนี้ก็ไม่มีศัตรูแหละเพราะว่าเป็นหนึ่งเหรียญนะคะแล้วมันเป็นการลงทุนได้เนี่ยเห็นไหมคะก็ถึงบอกว่าถ้าอะไรเดิมๆที่มันทำแล้วมันไม่เห็นเงินไม่เห็นความก้าวหน้าก็อย่าไปเสียดาย อย่าไปนึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นในเมื่อเราลองเราให้เวลากับธุรกิจนี้กับงานนี้กับสิ่งนี้มันมันมันมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราเสียดายมันใช่ไหมเราให้โอกาสกับมันแล้วเนี่ยเราทำเต็มที่แล้วแต่มันไม่ดีขึ้นอาจารย์ก็จะบอกว่าปล่อย ปล่อยแล้วตัดใจซะแล้วเริ่มต้นใหม่หาอะไรใหม่ๆทำมันจะทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จสักเซสได้เร็วขึ้น ดีกว่าเราจะไปนึกเสียดายในสิ่งที่มันเคยสำเร็จมาก่อนแต่แล้วมันมันกำลังเหมือนกับหมดยุคหมดสมัยหมดเวลาไพ่ออกไปเนี่ยไปแนวนั้นอาจารย์ อ่านไปแนวนี้เลยนะคะตามนะไพ่โอเค ในตำแหน่งความรักค่ะ ไพ่พลังงานสามถ้วยกรณีที่มีคุณคุณที่มีคนรักกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะอย่าลืมนะไพ่ขยายนี้แปลว่ามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้นะคะอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ อาจารย์มองอย่างนี้นะหนึ่ง ถ้ามันเลวร้ายถึงขั้น ทำให้คุณแบบ ไม่มีความสุขอาจารย์ก็บอกว่าตัดมันซะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสิ่งที่ เอ่อมันมันแปลได้สองประเด็นนะคะนะคะบางท่านอาจจะมองว่าให้โอกาสกันแล้วเริ่มต้นใหม่ก็ได้ความสมบูรณ์ก็จะกลับมาอีกครั้งก็คือสิบถ้วยมันก็ไม่ได้หมายแปลว่าคุณจะต้องเลิกลากันซะทีเดียวมันก็เป็นบางท่านหรือถ้าข้อดีอย่างเงี้ยบางบางทีนะ เอ่ออาจจะแปลว่ารักเก่าๆกลับมาหรือความรักของพวกคุณที่พัดพากกันอุ้ยบางคนนะไม่ได้เจอกันมานานอาจจะแปลว่าคนรักอยู่ต่างประเทศอยู่ห่างไกลกันมากเลยอย่างเงี้ยมันก็แปลว่าไพ่เฉลิมฉลองพวกคุณจะมา เจอกันใหม่อีกครั้งเริ่มต้นความรักใหม่ๆมีแบบหวานแหววมากกว่าเดิมเลยอ่ะมันมีความสุขมากๆมันก็เป็นไปได้นะคะมันแปลได้หลายประเด็นอยู่ที่ว่า มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งถ้าเข้ากับดวงของคุณคุณก็ก็เอาไปปรับใช้ในแง่มุมมอง ใน ในความหมายหลายๆความหมายที่อาจารย์พูดไม่ได้ไม่ได้พูดความหมายเดียวเนาะถ้าใครที่บอกว่าเฮ้ยให้โอกาสกันแล้วแล้วกลับมาแล้วมันดีก็จงให้โอกาสกันนะคะ อ่าเขาเรียกว่า อะไรนะคำพูดนะ โจรกลับใจเนี่ยก็ต้องให้ให้โอกาสเขานะไม่ใช่เขาไม่มีที่ยืนในสังคมเลยก็ ก็ไม่ใช่เนาะอ่าอาจารย์ก็อาจจะแปลอย่างนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่แน่ค่ะบางคนเขาเขาเขาดีกลับมาดีจริงๆก็มีนะก็ลองให้โอกาสกันดูถ้าใครมีปัญหาแบบ เอ่อเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าเรื่องการทำร้ายจิตใจกันนะนะมันก็มีแต่บางคนก็แค่พวกคุณอยู่ไกลกันน่ะห่างกันมากๆไม่มีเวลาให้กัน ช่วงหนึ่งเหมือน hurt hurt แต่ช่วงนี้เขากลับมาก็โอเคเนาะโอเคไหมคะเรื่องของความรักก็ประมาณนี้เนาะ โอเคมาดู เลขโชคลาภกันนะ ชาวสิงห์ อาจารย์ขอเป็นตัวแทนจับไพ่พลังงานเลขโชคลาภ เลขโชคลาภประจำเดือนมกราคมทั้งเดือนเลยนะคะใครจะเอาไปใช้ในแง่ของพลังเลขโชคลาภในแง่ไหนก็ได้ อ่าพลังเสริมในเรื่องของตัวเลขนะคะ โอเคอาจารย์ขออนุญาตใช้ไพ่ Oracle ชุดจุดเทียนซึ่งหน้าไพ่เนี่ยก็รู้อยู่แล้วจุดเทียนก็คือจุดแสงสว่างให้ชีวิตทุกคนมีความสุขมีความก้าวหน้าเห็นไหมคะไพ่เจ็ดแปดเป็นไพ่พลังงานการขับเคลื่อนที่ดี อุ้ยมีคนส่งดอกไม้ด้วยแหละเออ นะคะมีคนส่งความรักให้อย่าคิดมากอย่าคิดเยอะปลดล็อกตัวเองซะนั่นเอากุญแจล็อกหัวตัวเองไว้อยู่นั่นน่ะ อย่าปิดกั้นเนาะหกเก้าค่ะ โอเคพลังงานเจ็ดแปดหนึ่งแปดหกเก้าของชาวราศีสิงห์นะคะก็ขอให้โชคดีปังๆกันร่ำรวยกันเจอกัน คลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามและก็กด subscribe ไลค์แชร์ให้อาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ